ผมตอบสนองทุกๆคนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น batch file ไม่ว่าจะเป็น registry editor ไม่ว่าจะเป็นพวกการปรับนะครับ โดยที่ใช้โปรแกรม ผมนะครับ เอามาไว้ในแอปของผมอยู่แล้วนะครับ แต่เหมือนจะถูกหลอกใช้ และเหมือนจะไม่เข้าใจทุกคนนะครับ สรรหา FPS Boost ทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆปี ไม่เข้าใจหรอครับว่า แค่ดูคลิปคลิปเดียวเนี่ย จบไปนานแล้ว ผมก็จะเห็นเด็ก ไฟว์ เอ็ม หน้าเดิมๆ ที่จะปรับอยู่นั่นแหละนะครับ เครื่องมีเท่าไหร่เขาก็จะปรับให้ได้ ปรับมันทั้งปีนะครับ งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าสมมุติมันมีคนแบบว่าทำคลิปลดปิงเนี่ย แล้วถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ย สมมุติปิงจาก สี่สิบ มันจะเหลือปิงห้าไหมครับ อ่ะผมถามจริงๆ สมมุติเขาทำลดปิงทุกๆวันเนี่ย ทุกๆเดือนทุกๆปีเนี่ย คุณจะคิดว่าคลิปล่าสุดของเขาเนี่ย ปิงมันจะเหลือห้าไหม นั่นแหละ process ในการคิดนะครับ มันต้องมี มันเป็นไปไม่ได้หรอก FPS ก็เหมือนกันนะครับ จากสามร้อยเขาจะทำให้มันเป็นหมื่นแสนล้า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 น FPS ไหมครับ ก็ไม่ เห็นไหม มันจะตันนะครับ และก็สุดท้ายท้ายสุด เขาก็จะ reuse หรือว่าเขาก็จะใช้พวก optimization เดิมๆ ซ้ำๆ แต่คนดูมันไม่รู้อะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับ มันเป็นทวีคเดิมๆเลย แต่คุณอาจจะแบบ โอ้ เวอร์ชันใหม่ ฉันอยากลองปรับดู แต่หารู้ไหมว่าแบบอันเดิมอะมันอันเดิมอะครับ ลูกพี่ปรับมาเป็นร้อยรอบแล้วครับ ลูกพี่พอเถอะ เป็นเล่นเกมเพื่อแบบให้ตัวเองเก่งขึ้นเถอะนะครับ ไม่ต้องดูทุกวันก็ได้ ไม่ต้องหาทุกวันก็ได้ ถ้าคุณเล่นแล้วมันแพ้เนี่ยครับ มันก็คือวันแย่ของคุณนะครับ เพราะในเมื่อคุณมาปรับอันนี้เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกดีอะครับ แต่มันก็แค่ความรู้สึกไง สิ่งที่เขาขายนะครับ <laughs> เป็นสิ่งที่ผมหาได้ภายในสองนาทีอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ได้เป็นพวก professional เขาไม่ได้เป็น ไอ ที expert เขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเกมนะครับทำอย่างไร network มีที่มาอย่างไร มันทำงานอย่างไร เขาไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาก๊อปไง optimization คือการก๊อปทุกๆอย่าง ก๊อปกันไปก๊อปกันมา เกิดแบบว่า เกิดสิ่งที่เรียกว่า พี ซี optimization ผมจะยกตัวอย่างการ reuse หรือว่าการใช้ tweak ซ้ำนะครับ ก็คือ NVIDIA Control Panel คือการปรับ NVIDIA เนี่ย ในปัจจุบันมันไม่ work แล้วนะครับ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมัน work อยู่อย่างเช่น พวก VSync อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการเอ่อ limit FPS แต่ว่าพวกนั้นนะครับ มันต้องเจาะจงไงว่าพวกนี้มัน work อย่างอื่นมันไม่ work นะครับ แต่ไม่มีการเจาะจง มันเหมือนกับว่าเขายังนึกว่าทุกอย่างในนั้นนะ work ไอ้ manage สาม ดี settings เนี่ย มันน่ากังวลใจมากนะครับ เพราะว่าแทนที่จะปรับในเกมจบ มาปรับในนี้อีก ปรับในนี้เสียเวลาปรับอีกนะครับ เฮ้ย